สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มื้อนี้เพ็ญกะสิพามาดองหมากเม่าป่าดองน้ำผึ้งเนาะจ้า เป็นวิธีง่ายๆ และดองแล้วมีรสชาติที่แซ่บค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า ค่ะ มาเบิ่งวัตถุดิบของเพ็ญมีหยังแน่เนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นหมากเม่าป่าเนาะจ้า ก็สิเป็นน้ำผึ้งค่ะ เพ็ญสิใส่น้ำผึ้งป่าเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นเกลือค่ะ แล้วก็มีขวดโหลสำหรับดองเนาะจ้า ค่ะ มื้อนี้เพ็ญสิใส่เป็นหมากเม่ามาดองกับน้ำผึ้งเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มีท่านใดก็เคยกินบ่เนาะค่ะ เป็นหมากเม่าป่าเนาะจ้า ตอนนี้ก็หายากแล้วค่ะ อันนี้สิเป็นลูกดิบของเขาเด้อค่ะ ก็สิมีลูกสีเขียวๆ หน่อยๆ ค่ะ รสชาติก็สิออกส้มๆ เนาะค่ะ ออกเปรี้ยวๆ เนาะค่ะ พอเวลาเขาสุกมาแล้ว เขาสิมีสีแบบนี้เนาะจ้า สีออกแดงๆ แดงๆ ดำๆ แบบนี้เนาะค่ะ ค่ะ รสชาติก็สิเปรี้ยว เวลาเฮานิยมเอามากินก็คือ เอามาตำ เอามายำเนาะค่ะ แต่มื้อนี้เพ็ญสิเอามาดองค่ะ ดองน้ำผึ้งค่ะ เอาไว้ถ้ากินโดนๆ เพื่อสุขภาพเนาะจ้า ค่ะ จากนั้นเพ็ญก็สิมาเด็ดเอาแต่หน่วยมันแบบนี้เนาะค่ะ สิเด็ดออกจากการขวนให้หมดเด้อค่ะ เพื่อสิเอาไปดองเนาะจ้า ค่ะ พอเฮาเอาออกจากขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็คือเอามาใส่ขวดโหลเลยค่ะ รสชาติของเขาสิออกหวานๆ เปรี้ยวๆ เนาะค่ะ จากนั้นเพ็ญสิใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ สิใส่บ่หลายเนาะค่ะ ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะ ใส่เกลือโรยลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ตามด้วยน้ำผึ้งเลยค่ะ เพ็ญสิเทน้ำผึ้งให้ท่วมเลยเด้อจ้า ค่ะ เพ็ญสิใช้เวลาการหมักดองเนาะค่ะ 1 เดือนขึ้นไปเนาะค่ะ เพ็ญค่อยสิออกมากินเนาะค่ะ ค่ะ เวลาการกิน กินแบบใดเนาะจ้า สิกินเฉพาะน้ำก็ได้ หรือว่าสิกินทั้งน้ำผึ้งแล้วก็หน่วยหมากเม่าก็ได้เนาะจ้า แต่ว่ากินก็กินอย่าให้เกินประมาณ 1 ช้อนโต๊ะหรือว่า 2 ช้อนโต๊ะเด้อจ้า กินเวลาใดก็ได้เนาะค่ะ การกินน้ำผึ้งหลายก็บ่ดีคือกันเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็กินให้พอดีเนาะค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นการดองบักเม่าเนาะค่ะ ก็ดองหมากเม่าน้ำผึ้งค่ะ ก็วิธีนี้ก็เฮ็ดกินแบบง่ายๆเนาะจ้า ถ้าท่านใดเบื่อในการแบบว่าเอามาตำเอามายำ หรือว่าเอามากินกับพริกเกลือนะคะ ลองวิธีแบบเพ็ญเบิ่งก็ได้เด้อจ้า รับรองว่าแซ่บค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพ็ญนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ